คุณผู้ชมคะด้วยความเปรี้ยวของมะดันและปลูกมากที่จังหวัดนครนายก วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปมะดันตำบลท่าทรายจังหวัดนครนายก จึงได้นำความเปรี้ยวที่ได้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ใช้แนวคิด Zero Waste อีกด้วยค่ะ โดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปมะดันตำบลท่าทราย ได้นำมะดันมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ในชื่องามละไม ที่มีทั้งน้ำปลาหวานน้ำมะดัน ที่ใช้เนื้อมะดันมาผสมเพื่อให้ได้สามรสและน้ำมะดันพร้อมดื่ม ซึ่งในกระบวนการผลิตนั้น ผลของมะดันจะไม่เหลือทิ้ง ซึ่งเมล็ดที่ไม่ได้ใช้จะนำมาทำได้ทั้งปุ๋ยนำมาเพาะเป็นต้นกล้าเพื่อต่อยอดได้ต่อไป ซึ่งนอกจากจะช่วยลดปัญหามะดันล้นตลาดแล้ว ยังช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย มีจำหน่ายทั้งราคาปลีกและส่งนะคะ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียด หรือเลือกชมผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม หรือ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ค่ะ